กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด ในสัญญาทองรวมครั้งที่ห้า วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด อี พี สอง ปิดให้สนิทไหม บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุรา สิทธิพรัมมาจะอินทาจะ จตุโลกาคัมภีรคกา สมุทาภูตุงคังคาจะสัมภมะ ชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุตถิอุตถี นาทีนาที ชัยยชยขคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนาเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชยชยทุนนิมิตตาโรคี ชยชยสิงคีสุธาธานามุขชา ชยชยวรุณนามุขสาตาชยชยจัมปาทินาคา กุลคันทก ชยชย คัจคนนตุรง สุกลภุชงสีหพยัคฆทีปาชยชยวรุณนามุขยาตา ชิตชิตาเสนารีปุณณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยชยธรณีสารตินสทา ชยชยมังกลาลัญญาภวัคเคชยชยวรุณยักเขชยชยลักขเสสุรภุชเตชา ชยชย ธัม เมนะ ทะคะนาชยชยราชาธิราสาชัยชยชยภัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาสวังชยชย มเหสุโร หะโลหะลินเทวาชยชยพัมมาสุรักโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาระวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตรัตถโก อัฏฐาลสะ มหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอสิโน สาวกาสัพพาชัยลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆ จะทะสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชะยะมังคลัง ชัยโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพัมมคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสะจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถา สุปันนคณามเหสิโนชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสาจะปาปิมโตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปีพุทธสสิริมโตอายังมารสาจะปาปิม โตปราชโยอุโขสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสพัมมคณามเหสิโนชโยชันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสาพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเถปทักขิเนเตอัทลัตถา สุกิตาวิลุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิ ญาติภิสุนันตุโพนโตโย เยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทีขายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุจินะเตสาสนังยากะ จิ ปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนราธา ยุทธกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสา วราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังสุ จิตตสุขังอรหันตุ ยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตัตโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุ ปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสา ธาตุสัมมัตถิตตา ธัมม นิยาม ตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติ อภิสเมติอภิ สัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญจเปติ ปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง จิตาวสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตวา สาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติ ปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตัง นานวาคะเหมยยะ นะปะติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามนูภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตะสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิ กุสลังกัมมัง สัพเพหิ พะเตหิกตัง ปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกา สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว นะโมโพธิสโตคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหา ละวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมะ ทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทะ วิหารมันทะเร เถราจะมัชชา นะวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสา นิขมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อะทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุครา สังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะ จะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิง สัมปาปุเนยยามะ ธัมเม อริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิ ภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะ อัตตรชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวตาจะอัมเหหิ สัพปตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะ ทันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะลักขัน พันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะลักขัง พันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะลักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพ อันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่น ในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ